จิตวิญญาณที่สมบูรณ์จะอยู่ในจิตใจที่สมบูรณ์และร่างกายที่สมบูรณ์ โอ้เหี้ยอย่าเหี้ยเข้าตาโอ้โอ้เหี้ยเต็มหน้าหมดละ ยังยังยังไอสัตว์ยังหมดอีกเจ็บจังเลย อือหือยากซะเหลือเกิน
งานวิจัยอุปกรณ์มารเครื่องควบคุมศีลธรรมไปถึงไหนแล้ว
จะตอบไปยังไม่ถึงไหนก็ไม่ได้สินะ เมื่อสักครู่มีการติดต่อจากท่านมอสกิโต้ที่เป็นผู้ดูแล รายงานว่าใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ
ให้ตาแกนั่งจัดการคนเดียวมันจะไหวละแปดร้อยปีมาเนี่ยตัวหดลงมาตั้งเยอะ
ต้องไหวอยู่แล้วสิ นั่นท่านมอสกิโต้ใช่นะ
อ่าฉันอยากจะอาละวาดจนจะแย่อยู่แล้ว ฉันไปด้วยดีกว่า
ฉันว่ามันยังไม่จำเป็นหรอก ฉันจ้างบอดี้การ์ดชั้นเยี่ยมมาแล้ว
บอดี้การ์ด
เขาคือตำนานที่ยังมีชีวิต
ตายแล้วพวกกูตกงานแน่เลย
ชายที่ถูกเรียกว่าเทพแห่งดาบ
แล้วคนแบบนั้นจะมาช่วยพวกเราเนี่ยนะ
คนที่ยังมีจุดอ่อนเนี่ยควบคุมง่ายจะตายไป
ตืดตืดตืดอืม จ้า โซลอีเตอร์